เมื่อเวลา 15 นาฬิกาวันที่ 17 พฤศจิกายน ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมหลวงปู่โพ บ้านโนนทัน 7 และ 9 เขตเทศบาลนครขอนแก่น พระสุชาติ สุชาโต พระลูกวัดศูนย์ปฏิบัติธรรม พร้อมด้วยนางสาวมริวรรณ เรืองจรัส ประธานชุมชนโนนทัน 9 และชาวบ้านชุมชนติดสำนัก ร้องสื่อกรณีที่เคยทำเรื่องถึงเทศบาลนครขอนแก่น เรื่องไม่มีไฟส่องสว่างถนนติดกำแพงสำนักปฏิบัติธรรม ตลอดระยะทางกว่า 400 เมตร เรื่องกลับเงียบหาย เท่าที่ทราบมามีการตั้งงบประมาณให้ติดตั้งวงเงินกว่าแสนบาท แต่กลับไม่ทำ เมื่อตกถึงยามค่ำคืน ทุกขลาภมีญาติโยมเอาขยะมาทิ้งข้างถนนบริเวณที่ไม่มีแสงไฟ ส่งกลิ่นเหม็นฟุ้งไปทั่ว วอนหน่วยงานเกี่ยวข้องเร่งแก้ไขดำเนินการ
พระอาจารย์พูดถึงความเดือดร้อนที่เราได้รับแล้วเราได้แจ้งหน่วยงานไหนไปบ้างเนี่ยครับ
โอ้อาเจริญพรก็แจ้งก็แจ้งทางเทศบาลเทศบาลก็รับปากว่ามาเฮ็ดให้ไฟฟ้าก็ว่าก็เฮ็ดให้แต่ว่าก็เห็นมาเที่ย บ่มาก็จั่งซี้ล่ะขยะเขาก็มาถิ้มหมูหมากาไก่เขาก็มาปล่อย บางทีเด็กน้อยก็มาแถวนี้แหละ มาชุมนุมกันยามคืนมาเฮ็ดหยังก็บ่รู้ มาจอกรถจอกลาถ่าอยู่แถวนี้ เวลาญาติโยมสัญจรไปมาสวดมนต์แลงเขาก็อันตรายหน่อย มันบ่มีไฟแล้วแยกเวลาออกมาจากวัดจั่งซี้ผู้ญาติโยมเขาก็ส่วนลำบากหน่อยเพราะว่ามันเป็นเรื่องแบบ มืดนะ
ทางถนนเส้นนี้มันเป็นถนนที่มีเด็กวัยรุ่นเขาผ่านล่ะค่ะถ้าลางเทื่อก็มีการชกชิงวิ่งราวกัน เขาก็ผ่านมาเส้นนี้ค่ะ ความที่เราต้องการก็เราอยากได้ไฟฟ้ามาใส่ให้ญาติโยมที่เพิ่นเที่ยวยามกลางคืนเพิ่นมาวัดมาว่าแล้วก็ ช่วงตี 4ตี 5นี่รถเทศบาลก็ผ่านทางนี้อยู่ค่ะก็อยากให้มันสว่าง อยากให้สว่างแล้วก็พวกที่มิจฉาชีพทั้งหลายเขาก็สิบ่ เขาก็สิย้านแหน่จักหน่อยนะคะ
เห็นว่าแต่กี้มันมืดบัดนี้เรามีการแก้ไขปัญหาจั่งใดแม่
แต่กี้มันมืดเดี๋ยวนี้ก็ยังมืดอยู่ค่ะบัดนี้เฮาเฮ็ดเรื่องไปคือเขียนคำร้องไปขอไฟฟ้าจาก ทางเทศบาลทางเทศบาลก็คือช่วงเดือนกันยานะคะมีหนังสือมาแล้วงบประมาณก็แสนกว่าบาทค่ะ ค่ะก็อยากให้เพิ่นดำเนินการต่อให้แน่ค่ะ เพิ่นว่าสิอนุมัติปี64 64มื้อที่เราไปเขียนคำร้องคือวันที่20มีนาค่ะ แล้วเพิ่นก็แจ้งมาตอนเดือนกันยาค่ะ แต่ก็ยังบ่เห็นอีกอยู่ค่ะ ก็เงียบไป
อ๋อแล้วมาหาได้เห็นเราก็เลยร้อนใจเนาะแม่
แม่นค่ะ
เพราะว่ามันผ่านมาจนสิเดือนหนึ่งแล้วแม่
แม่นค่ะ
ธารวี แกราชดีถ่ายภาพ ขอนแก่นชาแนล รายงาน